สวัสดีค่ะ วันนี้พัฒนากร ประจำตำบลควนกรดนะคะ ก็ได้มาเยี่ยมแปลงโคกหนองนาที่เราได้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมไปนะคะแปลงนี้ก็เป็นแปลงของท่านรองชโชคชัยนะคะ เป็นพื้นที่1 ไร่นะคะ แล้วก็มี ได้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม สองแปลงค่ะสองแปลงตรงนู้นด้วยนะคะ
แปลงตรงนู้น
อันนี้ก็ประมาณ2 เดือนนะคะ อันนี้หม่อนก็ประมาณนี้ค่ะ ตอนต้นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวชม
เริ่มแตกกิ่งก้านออกมาแล้วนะคะ จากที่เราปลูกไป2 เดือนอันนี้ก็จะใช้ใบไม้สดนะคะคลุมเอาไว้ มันเป็นช่วงแล้งก็ต้องคลุมเอาไว้จ้ะ
ค่ะก็ได้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมไปเมื่อเดือนธันวานะคะ ก็ครบ2 เดือนพอดีค่ะ ให้ท่านบอกถึงว่าตอนนี้สภาพ ของแปลงอะค่ะ ตอนนี้ พอดีน้ำฝนตกแล้วก็น้ำท่วมขังอะค่ะท่าน
คือของแปลงเนี่ยก็คือว่าน้ำท่วมขังนี้ก็ไม่มีปัญหาเพราะมันไม่ได้ท่วม บนแปลงที่ปลูกอันนี้มันเป็นท้องเป็นร่อง
ค่ะ
ซึ่งพอฝนตกเยอะมันก็ระบายไม่ทัน เพราะฉะนั้นซึ่งมันก็เป็นจุดดีด้วยซ้ำไปเพราะก็คือ <laughs> มันจะได้ชื้นนะครับ แต่ว่าคือเดิมเนี่ยมันก็แล้งไงแล้งผมก็เลยต้องมาทำไอ้สปริงเกอร์ บ้างได้บางส่วน เพราะว่า มาทำไอ้ท่อทีนี้แต่มันก็ทนแล้งมันก็ไม่ได้ตายเยอะมันก็ตายบ้างก็ซ่อมไป
ที่เราปลูกทั้งหมดนี่รอดหมดเลยนะคะท่านไม่
ที่เหลือ ประมาณ 90%
ค่ะค่ะเดิน
90%ก็ตายบ้างนิดหน่อย
อ๋อตายบ้างนิดหน่อย
นิดหน่อยแต่ว่าก็คือก็พยายาม ทำสายยางไปรดน้ำบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้รดตลอดทุกวันไอ้ ก็คือถ้าว่างจากสวนทุเรียนก็ มารดบ้างซึ่งมันก็พออยู่ได้ในช่วงแล้งนี้บังเอิญว่าฝนตก
ค่ะ
ช่วงวันสองวันนี้ก็น่าจะอยู่ได้ไปอีกหลายสิบวัน
ค่ะค่ะ
นะก็ ยังมีไอ้ที่ ต้นพันธุ์ที่เหลืออยู่ก็ ว่าจะเริ่ม ก็น่าจะเอามาซ่อมได้ ใบไม้ในบ้าน ก็เอามาคลุมโคน เพื่อให้มันช่วย สร้างความชื้น เพราะถ้ามันเน่าเปื่อยไปมันก็เป็นปุ๋ย นะก็คิดว่าน่าจะ 90% อ่ะ รอดแล้วก็ เพราะว่าพวกหนองนาผมว่ารก ผมว่าหญ้ามันช่วยสร้างความชุ่มชื้นด้วยซ้ำไป
ได้คลุมดินด้วยค่ะ
ได้คลุมดิน ก็คือผมอาจจะแปลกกว่าคนอื่นก็คือว่าไม่พยายามที่ ไอ้ถางหญ้ามาก